คนเราหยุดสูงเมื่อตอนอายุเท่าไหร่ เรื่องที่พ่อแม่และน้องๆคนไทยนะครับ หลายคนนะครับมักชอบเข้าใจผิดรวมถึงนะครับ หมอนะครับ ยังบอกความจริงเราไม่หมดด้วยครับ ก่อนที่เราจะไปรู้นะครับว่าคนเรานั้นหยุดสูงตอนอายุเท่าไหร่ มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่สำคัญกว่านั้นที่หมอไม่เคยบอกเรา นั่นก็คือเราจะสูงได้อีกกี่เซน เพราะมันก็เหมือนกับว่าการที่หมอมาบอกคุณนะครับว่าคุณยังไม่ตาย แต่คุณจะเหลือเวลาชีวิตอยู่อีกแค่ 2 ชั่วโมง นั่นก็เท่ากับว่าเรายังไม่ตายก็จริงนะครับ แต่ว่าเราใกล้ตายแล้วนั่นเอง มันก็คล้ายๆกับเรื่องของความสูงนะครับ ถ้าเกิดเราอายุ 17 ถึง 20 ปีนะครับ แต่ว่าคนเรานะครับจะหยุดสูงเมื่อตอนอายุ 20 ปีนะครับ และคนเรานะครับเมื่ออายุ 17 ถึง 20 ปีนะครับจะสูงได้อีกแค่ 1-2 เซนนะครับ สรุปนะครับเราหยุดสูงเมื่อตอนอายุ 20 ก็จริงนะครับ แต่คุณลองไปนั่งคิดดูก็แล้วกันนะครับว่า 1-2 เซนนั้นน่ะมันคุ้มหรือเปล่า โอเคครับ เข้าเรื่องนะครับ พ่อแม่และน้องๆคนไทยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับจะเชื่อว่าผู้ชายนะครับจะหยุดสูงเมื่อตอนอายุ 20 ถึง 25 ปี ส่วนผู้หญิงนะครับก็จะเชื่อว่าตัวเองนั้นหยุดสูงเมื่อตอนอายุ 18 ปี เพราะว่าเราหาข้อมูลมาจาก Google นะครับ หรือว่าไปฟัง YouTube ต่างๆนะครับที่แพทย์ออกมาพูดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกให้ฟังครับว่าทำไมเขาถึงพูดแบบนั้น สรุปนะครับผู้ชายนะครับจะหยุดสูงเมื่อตอนอายุ 20 ปีก็จริงนะครับ แต่อายุ 17 ถึง 20 ปีนะครับจะสูงได้เพียงแค่ 1-2 เซน ส่วนอายุ 25 นะครับยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยครับ โอกาสน้อยมากๆ น้อยมากๆ 1 ในพันคนเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดมากๆแล้วครับ ส่วนผู้หญิงนะครับจะหยุดสูงหลังมีประจำเดือน 2-4 ปีครับ แต่ปีที่ 2 ถึงปีที่ 4 นะครับ ส่วนมากนะครับผู้หญิงจะสูงขึ้นได้เพียงแค่ 1-3 เซนเท่านั้นเองครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดใครที่เชื่อว่าคนเราหยุดสูงเมื่อตอนอายุ 20 ปีนะครับ ผมบอกได้เลยครับ มันคือความจริงที่มันไม่ได้ผิดอะไรนะครับ แต่มันคือความจริงที่มันทำให้เราตายใจ แล้วก็มาดูแลความสูงในวันที่มันสาย โดยส่วนตัวสำหรับผมนะครับ ถ้าเกิดใครที่อายุ 17 เนี่ย ผมจะถือว่าหยุดสูงไปแล้วสำหรับผู้ชายนะครับ ควรเริ่มต้นดูแลความสูงตั้งแต่ 10 ขวบ ส่วนผู้หญิงเนี่ยควรเริ่มต้นที่ 8 ขวบ ในต่างประเทศนะครับ ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับ เขาจะดูแลความสูงกันตั้งแต่อายุ 5 ขวบขึ้นไป เพราะว่าเขารู้เรื่องพวกนี้ครับ แต่ว่าของคนไทยนะครับไม่รู้เรื่องพวกนี้ครับ โดยเฉพาะหมอบางคนนะครับที่ออกมาพูดว่าคนนะครับจะหยุดสูงเมื่อตอนอายุ 20-25 ปีนะครับ ผมไม่เถียงเลยครับว่าที่หมอพูดนั้นมันไม่เป็นความจริง เพราะว่ากระดูกข้อสุดท้ายของคนเราที่มันจะหยุดสูงนะครับ มันจะหยุดสูงประมาณอายุ 20 ปี แต่ว่ากระดูกข้ออื่นๆของร่างกายนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยมันหยุดสูงแล้วมันก็แข็งตัวไปแล้วมากๆ นั่นเลยเป็นสาเหตุนะครับว่าทำไมตั้งแต่อายุ 17 ถึง 20 ปี เราจะสูงได้แค่ 1-2 เซนเท่านั้น มันเลยเป็นเหตุผลนะครับที่ตอนต้นคลิปเนี่ยผมได้พูดว่าหมอบอกความจริงเราไม่หมด ยิ่งใครนะครับที่อายุ 25 ปีนะครับที่สามารถสูงได้เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันมีน้อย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 คนมากๆ เพราะฉะนั้นนะครับการที่หมอออกมาพูดไม่หมดแบบนี้นะครับมันส่งผลให้ทุกวันนี้นะครับคนไทยนั้นเตี้ยลง แทนที่หมอนะครับจะเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหานะครับ แต่การที่หมอพูดไม่หมดแบบนี้แหละครับมันเลยเป็นส่วนหนึ่งของปัญหา ที่ทำให้คนไทยนะครับเข้าใจผิดแล้วก็มาดูแลความสูงในวันที่มันสาย ผมนะครับอยากจะแนะนำว่าหมอนะครับควรออกมาพูดความจริงเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะครับมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรได้มากมาย เพราะว่าผมรู้อยู่แล้วครับว่าคนไทยส่วนใหญ่นั้นให้น้ำหนักคำพูดไปที่ของหมออยู่แล้วครับผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับคนเราจะหยุดสูงตอนอายุเท่าไหร่ไม่สำคัญเท่ากับว่าคนเราจะสูงได้อีกเท่าไหร่ ตอนนี้นะครับคุณได้รู้ความจริงเรื่องนี้แล้วครับเพราะฉะนั้นนะครับใส่ใจเรื่องความสูงซะตั้งแต่วันนี้ หรือว่าจะมาดูวิดีโอในเพจเราเพื่อหาความรู้แล้วก็นำไปใช้ก็ได้ครับ สุดท้ายนะครับผมก็อยากเห็นเด็กไทยในอนาคตนะครับมีความสูงที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ใช่ว่ามีความเชื่อที่ว่าผู้ชาย 175 ก็ถือว่าสูง ผู้หญิง 160 กว่าๆก็ถือว่าโอเคแล้ว แท้จริงแล้วนะครับมันตกมาตรฐานไปหมดเลยครับมาร่วมกันเปลี่ยนแปลงอนาคตบุคลิกของเด็กไทยตั้งแต่วันนี้กันดีกว่าครับขอบคุณครับ